สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่อง บาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงยี่สิบสี่ครับ สี่โมงยี่สิบสี่นาทีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ช่วงนี้จะไม่มีเมฆนะครับ เมฆสิไปไล่ทั้งพื้น เรากำลังเดินทางไปที่ บุญบั้งไฟครับ บ้านเสียโกก โกก ตำบลเสียโกก เสือโก้ก อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเล่นอยู่ที่ อำเภอรัตบนรัฐครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับ จนถึงหกโมงเช้า หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง มาหยุดตกประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ อยู่ที่โดมสาวน้อยตอนนั้นนะครับ เช้าตกสิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็เมื่อคืนนี้ยังไม่มีคำสั่งยกเลิกจนถึงหกโมงครึ่ง หกโมงสามสิบห้าพี่น้อง จังได้มีคำสั่งยกเลิก ก็ได้เก็บอุปกรณ์เก็บของ ก็ได้ขึ้นเวทีไปเก็บของลงมานะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนครับ ต้องทำใจเรื่องนี้ไว้ ตอนนี้เหลืออีกสองกิโลก็จะถึงหน้างานนะครับ ใกล้สิฮอดหน้างานครับ เล่นอยู่ตลาดสดที่เดิมนะครับ ตลาดนัดบ้านเสียโกกนะครับ ปีที่แล้วก็มาเล่นเนี่ยพี่น้องครับ ปีนี้ได้กลับมาอีกรอบนึงนะครับ เป็นบุญบั้งไฟ บ้านเสียโกกนะครับ วาปีปทุม โอ้ แดดออกแล้วพี่น้องครับ เออ หูแจ้งสว่างตา แต่ตาแจ้งสว่างหูนะครับ ที่แรกก็เมื่อคืนเหมือนกับว่าทางคณะกรรมการ อ่า เพิ่นกำลังไปคุยกันเนาะ <coughs> ว่ายังไง เพราะว่าเห็นมันฝนตกหนักเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เลยเหมือนมีคำสั่งให้รถทุกคันเข้าโดมนะครับ แต่ว่าบัดนี้อยู่ที่โดมแล้ว ฝนเซาตกช่วงเที่ยงพอดีพี่น้องครับ ก็เลยมีคำสั่งให้มาที่หน้างานเลยนะ อันนี้ก็เริ่มตั้งฮ้านแล้วพี่น้องครับ <coughs> น่าจะเริ่มตั้งฮ้านแล้วนะ เพราะมันสี่โมงกว่าแล้ว บ้านเสียโก้ครับ นี่ฮอดแล้วพี่น้องครับ หม้องเก่าหม้องเดิมพี่น้องครับ บุญบั้งไฟ อืม รถติดบ่เนาะ แต่รถติดให้ โอ้ แห่แล้วบ่น่ะ เอาเริ่มแห่แล้วพี่น้องครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ตำบลเสือโก้ก นี่ครับ ประเพณีอีสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับบ้านเฮาครับพี่น้อง โอ้ เออ เออ นั่น อิ๊ว ครับผมครับ โอ้ ผู้โบกรถสุดยอดครับ อ่า ปีที่แล้วผมลงไปวัด ปีที่แล้วผมลงไปวัดอีกวัดหนึ่ง ลงไปฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ตั้งทางไหนเนาะเวทีเนาะ ที่เดิมนั่นแหละ นี่ครับ เดินทางมาถึงแล้ว สุดยอดมาก อืม ทีมงานเฮากะมากันเกือบจะครบแล้วเนาะ เกือบครบบ่ เกือบแหละ อ้าวฮอดแล้วพี่น้องครับบัดแดนเซอร์ก็สิเอาของลงมาตากมานี่แหละ โอ้ย ป๊าดพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เชื่อว่ามัน แดดร้อนมากเลย เรามาถ่ายคลิปแล้วก่อนเนาะ จึงสิออกไปจอดข้างนอกครับ บรรยากาศตอน สี่โมง สี่โมงครึ่ง นี่นะครับ บรรยากาศ ตั้งเวทียามแลงๆนะครับ สี่โมงแลง สี่โมงครึ่ง เราก็จะไปหากินข้าวเด้อบัดนี้ ผ่านแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้พ้อคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้ช่องวาดระเบิด Official ครับ สวัสดีครับ